สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ สุดสัปดาห์นะครับ ก็เป็นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ หลายท่านเมื่อวานนี้ก็อาจจะมีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังนะครับ แต่ส่วนใหญ่มักจะผิดหวังนะครับ ก็เอาไว้โอกาส ต้นเดือนที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวรออีกสัก เอ่อ สิบกว่าวันนะครับ สิบกว่าวัน เพราะเดือนนี้กุมภานี้ก็จะมีแค่ ยี่สิบแปด วันเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวรอ ต้นเดือนที่จะถึงนี้ช่วงของต้นเดือนมีนานี้นะครับ ก็ ก็จะออกครั้งต่อไปนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับ แต่ก็คนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นนะครับ ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมได้ก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาว่าคุณเกิดประจำวันอะไรนะครับ เพราะวันนี้ผมจะพยากรณ์เกี่ยวกับผู้ที่เกิดประจำวันนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาว่าคุณเกิดประจำวันอะไร เช่น คุณเกิดวันจันทร์ คุณก็พิมพ์วันจันทร์มา แล้วก็ข้อความที่สองก็พิมพ์คำว่าขอบคุณนะครับ คุณก็มารับเลขเด็ดจากผมได้นะครับ ก็คือ เป็นเลขเด็ดของต้นเดือนที่จะถึงนะครับ ก็คือต้นเดือนของมีนานะครับผม คุณก็มารับเลขเด็ดได้ในช่วงของต้นเดือนมีนาได้นะครับ ก็คนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางว่าคุณชอบเลขนี้เผอิญมันตรงกับผม คุณก็เป็นการลดต้นทุนของตัวเองด้วยนะครับ แต่ไม่ได้สนับสนุน ว่าจะต้องโอ้โหต้องตั้งใจจะเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สนับสนุนแต่เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทาง เป็น guideline นะครับ เป็น guideline เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการที่เราจะ เขาเรียกว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองประมาณนั้นนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพยากรณ์ในช่วงของปลายสัปดาห์จนถึงต้นสัปดาห์หน้ากับผู้ที่เกิดประจำวันก็คือมีวันอาทิตย์นะครับวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธแล้วก็พุธกลางคืนรวมกับพุธกลางวันนะครับแล้วก็พฤหัส ศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นนะครับอย่างที่บอกไปพิมพ์มาว่าคุณเกิดวันอะไร นะครับประจำวันอะไรและก็คำว่าขอบคุณและคุณต้องมาทักที่ inbox ในเพจของผมด้วยนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นผมก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่า ท่านใดมีความประสงค์อยากจะได้เลขเด็ดหรือเปล่าคุณจะไปทักที่ inbox ในข้อความในเพจด้วยนะครับบางคนพิมพ์เข้ามาใน คอมเมนต์ก็จริงนะครับแต่ไม่ได้ไปทักที่ inbox ผมผมก็ไม่สามารถจะ ให้เลขคุณได้เพราะว่าผมไม่รู้ว่า ท่านใดมีความประสงค์ที่อยากได้จริงๆนะครับแต่บางคนเขา อ่าอยากจะ อะไรอ่ะมีปฏิสัมพันธ์กับผมเฉยๆก็แค่พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแต่แต่ก็ไม่ได้รับเลขเด็ดแต่เพราะว่าบางท่านเขาไม่มีประสงค์ที่เขาจะต้องการรับเลขนะครับแต่บางคนมีความตั้งใจอยากจะรับก็ต้องไปทักที่ inbox ผมด้วยว่าบอกว่าพิมพ์มาแล้ว ว่าคำว่าขอบคุณกับผู้ที่เกิดประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ ช่วยแชร์ไปตามกลุ่มกลุ่มดูดวงก็ได้หนึ่งแชร์ก็พอนะครับคุณก็มารับเลขเด็ดเลขเด่นจากผมไปนะครับ เอาละเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมจะพยากรณ์ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับแล้วก็มาวันจันทร์อังคารพุธพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนพฤหัสแล้วก็วันศุกร์รวมไปถึงวันเสาร์นะครับ จะเป็นการพยากรณ์ช่วงสุดสัปดาห์จนถึงต้นสัปดาห์หน้าไม่เกินประมาณวันพุธนะครับประมาณวันพุธหน้านะฮะก็คืออยู่เลทอยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับหรือ ห้าหก วันที่ในการช่วงพยากรณ์และเป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะครับ อ่าต้องบอกไว้ก่อนดวงชะตาเป็นองค์ประกอบในชีวิตเราไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวคุณเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราเป็นคนที่คิดดีทำดี อำนาจของการกระทำของเราจะมีมากกว่าดวงชะตาดวงชะตาเป็นแค่องค์ประกอบเล็กๆเท่านั้นเองนะครับแต่คนไหนอยากจะดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้แล้วแล้วก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วนะครับคุณก็มาทับทักที่ อ่าใน inbox ข้อความก็ได้หรือ หรือนะครับทักใน หรือโทรมาในเบอร์โทรผมก็ได้นะครับหรือไม่ก็ทักที่ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ได้นะครับก็ตรงนี้จะมีเรื่องของค่าครูอยู่นะครับคือการดูดวงเนี่ยเขาเรียกเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตไม่ให้เราประมาทนะครับการดูดวงที่ดีก็คือฟังเป็นวิทยาทานฟังเป็นแนวทางเพื่อไม่ให้เราประมาทต้องบอกไว้ก่อนเพราะดวงชะตาเราอ่ะเป็นแค่องค์ประกอบไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่ามีองค์ประกอบในการดำเนินชีวิตไหมมีแต่เป็นองค์ประกอบแค่ส่วนเล็กๆในการ ตัดสินใจ ในยามที่เราจำเป็นต้องพึ่งบางอย่างเพราะบางอย่างหาคำตอบตายตัวไม่ได้ แต่ดวงชะตา เป็นทิศทางที่เราจะต้องคาดคะเนว่าเออถ้าตอนนี้ดวงเราทำอะไรมันก็ไม่ค่อยดีเลยก็ฟังดวงไว้บ้างว่าเออช่วงนี้เราต้องระมัดระวังอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ให้ไปงมงายจนเกินไปฟังเพื่อเป็นเหตุและผลนั่นเองนะครับ คนไหน ก็อยากจะดูดวงกับผมก็ คุณก็มาทักที่ ไอ ดี ไลน์ ผมหรือไม่ก็โทรเข้ามาเบอร์โทรผมก็ได้นะครับก็ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของค่าครูอยู่นะครับ โอเคแหละ พูดถึง ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ นะครับเป็นอันดับแรกก่อนนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยในช่วงของสุดสัปดาห์เนี่ยนะฮะ ทำอะไรตอนนี้อย่าคาดหวังสูงถ้าเกิดตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องของความผิดหวังอยู่ด้วยเนี่ยและเราคาดหวังว่าเขาจะช่วยเหลือเราเนี่ยในช่วงของศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยอย่าคาดหวังสูงว่าเขาช่วยเราได้เต็มร้อยเช่นตอนนี้คุณมีปัญหาการเงินอยู่และคุณจะไปขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณห้ามคาดหวังสูงเกินไปไม่เช่นนั้นคุณจะเจ็บช้ำมากกว่าเดิมและคนไหนยิ่งมีปัญหาเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยเลี่ยงได้ก็จะดีกว่าในช่วงของเวลานี้นะครับหรือไม่ก็ต้องปลงไปก่อนนะครับเพราะความรักตอนนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์หรือมีเรื่องน้อยอกน้อยใจให้ทิ้งระยะห่างกันก่อนอย่าเพิ่งไป เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ลุ่มร้อนอะนะครับยิ่งมีปัญหาความรักแล้วคุณยิ่ง เอ่อว้าวุ่นเนี่ยจะทำให้คุณยิ่งแย่นะครับให้เราอยู่แบบห่างๆแต่ห่วงๆได้จะดีที่สุดรวมไปถึงคนไหนยิ่งโสดอยู่และมีคนเข้ามาเปย์คุณและพูดจาคุณดีๆให้เราเว้นห่างได้ก็จะดีกว่าไม่เช่นนั้นคุณจะตกเป็นบุคคลที่สามเขาจะเอาความเดือดร้อนมาให้เราได้นะครับและถ้าคนไหนมีปัญหาการเงินอยู่ห้ามคาดหวังสูงจนเกินไปนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะ ส่วนคนไหนตกงานอยู่นะครับ ต้องรอคอยสัปดาห์หน้าคุณจะมีข่าวดีเข้ามานั่นเองนะครับสิ่งที่ให้พึงระวังของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก็คือห้ามตั้งความหวังสูงกับใครบางคนนะครับแล้วจะดีที่สุดแต่วิธีเสริมดวงให้เข้าวัดฟังธรรมนะครับไปหาวัดที่ ที่มีเกี่ยวกับเรื่องหลักธรรมนะครับไปฟังพระเทศและจะทำให้เสริมดวงคือเป็นการสร้างสติเราและเราจะหาทางออกและเราจะได้เรียบเรียงปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าคนไหนมีเวลาน้อยให้ฟังใน YouTube ก็ได้นะครับหาพระที่ให้แง่คิดหลักธรรมดีๆนะครับอันนี้ก็เป็นการเสริมดวงเรื่องของทางจิตใจเพราะตอนนี้เรามีความสับสนวุ่นวายนะครับไปหาวัดที่ให้หลักธรรมและแง่คิดกับเรานะครับและจะออกมาดีนั่นเองนะครับโอเคแหละผมขอผ่านคนเกิดวันอาทิตย์ไปนะครับ ต้องใจเย็นหน่อยนะครับทุกอย่างเดี๋ยวจะผ่านพ้นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ กำลังใจเป็นเรื่องสำคัญนะครับผม โอเคแหละผมผ่านของคนที่เกิดวันอาทิตย์ไปนะครับแต่ถ้าคนไหนตามไม่ทันจริงให้ฟังย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าผมส่วนใหญ่จะไม่ค่อย ลบวิดีโอ เอ่อไม่ค่อยลบอ่าไปเวลาไลฟ์สดเนี่ยผมจะปล่อยให้เป็นเป็นลักษณะเป็นวิดีโอแล้วปล่อยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังได้ตลอดนะฮะ โอเคแหละ ผมมาสู่วันจันทร์แล้วนะครับวันจันทร์เนี่ยมีเรื่องสิ่งที่คุณไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะครับหาคำตอบไม่ค่อยได้นะครับก็คือจะเป็นลักษณะว่าคนไหนเนี่ยมีความกุ้มใจในเรื่องของการทำงานอยู่และมีปัญหา ไม่พอไม่ค่อยลงรอยกับที่ทำงานนะคือมีการจะกระทบกระทั่งเรื่องของงานการกันนะเพราะว่าเรื่องของผลประโยชน์ในที่ทำงานคืออีกคนหนึ่งได้รับความยุติธรรมกับเจ้านายแต่เรารู้สึกไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมกับเจ้านาย คือพูดง่ายๆว่าอีกคนหนึ่งอ่ะไม่ค่อยทำงานแต่เขากลับได้ปรับเงินเดือนแต่เราอ่ะทำมาตั้งนานแล้วเงินเดือนไม่ได้ปรับสักทีทำมาตั้งหลายปีและทำให้เรารู้สึกว่า ไม่อยากจะอยู่อยากจะเปลี่ยนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วรู้สึกว่าเราไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้ มองซิว่าตอนนี้เรา ต้อง อดทนไปก่อนนะครับคืออย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงนะครับให้เราใจกว้างไว้ก่อนณเวลานี้นะครับอาจจะต้องเป็นคนที่ใจบุญน่ะนะฮะใจบุญเข้าไว้เดี๋ยวจะ จะทำให้เราใจเย็นๆไว้นิดนึงเดี๋ยวผู้ใหญ่จะเห็นใจเราไม่แน่เดี๋ยวอาจจะได้ปรับ สิ่งดีๆปรับเงินเดือนหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับแต่อาจจะต้องรอคอยสักอาทิตย์หนึ่งอะนะครับหลังจากพยากรณ์ไปคุณอาจจะได้เรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามาก็ได้ของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับแต่ คนไหนตกงานอยู่เนี่ยมีเกณฑ์จะได้งานนะครับแต่ห้ามคาดหวังเรื่องของเงินเดือนนะครับต้องวงเล็บว่าห้ามตั้งเป้าในเรื่องของเงินเดือนที่สูงเกินไปถ้าเราเอาเอาแค่พองามก็โอเคเดี๋ยวคุณจะได้งานนะครับแต่ถ้าคุณคาดหวังหรือตั้งเป้าสูงในเรื่องของ เงินเดือนสำหรับคนที่ตกงานอยู่ จะจะได้งานก็จริงแต่เงินเดือนจะไม่ได้เป็นไปตามเป้านั่นเองนะครับแต่ถ้าเราไม่ตั้งเป้าอะไรเยอะเกี่ยวกับเรื่องของเงินเดือนเดี๋ยวคุณก็จะได้งานเข้ามานะครับส่วนคนไหน ที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวขอให้เราโฟกัส สินค้า อย่างใดอย่างหนึ่ง ชัดเจนนะครับและคุณจะประสบความสำเร็จเช่นคุณขายเสื้อยืดอยู่ขอให้คุณหนักไปทางเสื้อยืดนะครับคือคุณต้องมีความชัดเจนในรูปแบบของตัวเองและคุณจะประสบความสำเร็จนะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับส่วนเรื่องอื่นก็จะไม่ได้โดดเด่นมากนักทั้งเรื่องความรักก็จะไม่ค่อยโดดเด่นอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็คือจะไปหนักเรื่องของงานกับเรื่องของ จะเน้นเป็นเรื่องของงานซะส่วนใหญ่นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับกับที่ทำงานที่ไม่ค่อยลงตัว กับการโดนเอารัดเอาเปรียบนั่นเองนะครับวิธีเสริมดวงนะครับให้ในช่วงวันที่วันหยุดเนี้ยให้ทำสังฆทาน นะครับทำสังฆทานนะครับรวมไปถึงใส่บาตร กับตัวเองนะครับใส่บาตรกับตัวเองนะฮะก็คือให้เขียนชื่อนามสกุลตัวเองใส่บาตรทำบุญกับตัวเองนะครับแล้วจะเป็นการเสริมดวงกับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับแล้วก็ทำสังฆทานให้กับผู้ที่เจ้ากรรมนายเวรเราก็จะดีแล้วก็พยายาม เเขาเรียกว่ากรวดน้ำในช่วงของเวลานี้นะครับตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยกรวดน้ำบ่อยๆก็จะดีเป็นการเปิดบุญบารมีของตัวเราเองนั่นเองนะครับโอเคแหละผมขอผ่านคนที่เกิดวันจันทร์ไปนะครับ เอาละเข้าสู่คนที่เกิดวันอังคารแล้วนะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยตอนนี้นะครับมีคนกำลังเสนอต่างๆเข้ามาแต่บอกไว้ก่อนว่าคุณต้องพิจารณาให้ดีๆคนที่เสนอแน่นอนเขาหวังผลประโยชน์จากเราถ้าเกิดเราดูแล้วมันแปลกๆให้เราปฏิเสธไว้ก่อนเราปฏิเสธในลักษณะว่าขอเวลาตัดสินใจ ในการที่เราจะ เปลี่ยนแปลงหรือจะลงทุนถ้าเป็นไปได้ เลี่ยงได้ก็จะดีกว่าถ้าเกิดคนไหนเคยโดนประเภทที่ว่าเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือ ชวนให้ลงทุนอะไรแล้วเราเคย เอ่อเคยโดนหลอกมาก่อนถ้าเป็นไปได้ ตัดสินใจ เลี่ยงไปเลยบอกว่าตอนนี้เราไม่พร้อมคือ มันจะเป็นลักษณะเหมือน อดีตมันจะย้อนกลับมาหาเราก็คือเคยโดนหลอกอาจจะโดนหลอกซ้ำก็ได้ในการที่เราจะโดนลงทุนอะไรก็แล้วแต่วิธีเสริมดวงให้ถวายโลงศพ ให้ถวายโลงศพนะครับแล้วจะดีนะครับแต่ถ้าเกิด เรา เป็นผู้เสนอสิ่งดีๆให้เขา นั่นก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ต้องไม่เป็นลักษณะเชิงธุรกิจเกินไปถ้าเกิดเราชวนในการทำบุญมันจะยิ่งดีนะครับชวนทำบุญก็คือสุดสัปดาห์นี้ถ้าเกิดเห็นคนไหนเขาไม่ค่อยโอเคแล้วเราชวนเขาไปทำบุญเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับนี่ก็เป็นวิธีเสริมดวงและคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีด้วยและถ้าเราไปชวนเขาทำบุญ เราจะกลายเป็นเหมือนว่า มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ แต่ อย่างที่บอกไปอ่ะถ้าเกิดคนไหนมาชวนคุณลงทุนหรือมาขอยืมเงินคุณถ้าเป็นไปได้เราเลี่ยงได้ก็จะดีกว่าผู้ที่เกิดวันอังคารแต่วิธีเสริมดวงให้ถวายโลงศพและจะเป็นการดีนะครับก็คือมันจะไปหนักเกี่ยวกับเรื่องของการหวังผลประโยชน์จากเราถ้าเลี่ยงได้หรือปฏิเสธได้ก็จะดีกว่านะครับแต่ถ้า พูดให้ดีดีหน่อยก็คือขอเวลาตัดสินใจก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีกว่ารวมไปถึงผู้ที่คิดจะลงทุนนะครับก็เป็นไปได้ก็ พิจารณา ใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้เหตุและผลรอเวลาก่อนหาจุดดีจุดด้อยก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งในการที่เราจะลงทุนอะไรนะครับก็ผมขอผ่านผู้ที่เกิดวันอังคารไปนะครับ ต่อมาคนที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนะครับ คนที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยในช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้าคุณกำลังจะมีข่าวดีๆเล็กๆทางด้าน งานกับเงินมีถ้าเกิดคนไหนที่ทำงาน ประจำอยู่มีสิทธิ์จะได้งาน โอ ที หรืองานจ็อบเข้ามาหรือคิดจะลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆในช่วงของสุดสัปดาห์นี้จะประสบความสำเร็จต้องบอกว่าเล็กๆน้อยๆหรือว่างานเสริมงานจ็อบอย่างเงี้ยจะค่อนข้างดีของผู้ที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนหรือจะมีเรื่องของเสี่ยงทายหรือชิงโชคอะไรก็แล้วแต่ที่เราหวังเอาไว้เล็กๆน้อยๆมีสิทธิ์เป็นไปได้หรือมีข่าวดีกับบริวารเราก็ได้นะครับ ก็พูดง่ายว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเล็กๆน้อยๆทางด้านจิตใจแต่ว่าถ้าพูดถึงงานคุณจะมีโปรเจกต์เล็กๆเข้ามานั่นเองกับผู้ที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนะครับวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้ให้ไป ไหว้ เทพเขาเรียกว่าเอ่อเขาเขาเรียกว่าเทพ เอ่อไฉสิงเอี้ยะก็ได้นะครับหรือไม่ก็ฮกลกซิ่วแล้วก็จะดีนะครับแต่ อีกแต่ถ้าเกิดหาไม่ได้ก็ให้ไปไหว้พระราหูก็จะโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้า คิดไม่ออกจริงก็ให้ไหว้พระประจำวันตัวเองก็ได้นะครับหรือไม่ก็ใส่บาตรก็ได้นะฮะกับผู้ที่เกิดวันพุธแล้วก็พุธกลางคืนเดี๋ยวคุณจะมีเรื่องดีๆในช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดคนไหนเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยสิ่งที่เราคิดที่จะลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยถือว่าทำได้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ใช่ลงทุนก้อนโตๆเดี๋ยวอาจจะได้ทุนกลับคืนมาช้านะครับแต่เราต้องลงทุนที่แบบ ซื้อเช้าขายเย็นได้ก็จะดีกว่านะครับลงทุนที่เรียกว่าคืนทุนไวแล้วจะดีที่สุดนะครับ โอเคแหละผมขอผ่านคนที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนไปนะครับ เข้าสู่วันพฤหัสแล้ว คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย ช่วงเวลาเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยงานเนี่ยค่อนข้างจะตึงเครียดรู้สึกว่าวางแผนไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าเดี๋ยว หลังจากนี้ไปงานจะเริ่มชุมเริ่มกลับมาเยอะขึ้นจะทำให้คุณรู้สึกว่าต้องมีการวางแผนที่อย่าชะล่าใจนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับคุณต้องวางแผนให้เป็นระบบเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกอึมครึมรู้สึกว่างานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่รู้สึกว่าสิ่งที่เราวางแผนมันจะผิดพลาด ไม่มากก็น้อยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วรู้สึกก็บอบช้ำกับที่ทำงานโดนติโดนว่าตลอดแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีงานเข้ามาให้คุณพิสูจน์อย่างแท้จริงก็คือคุณถ้าคุณวางแผนดีๆนะครับเดี๋ยวคุณได้ทั้งงานแล้วก็การเงินและมี อะไรดีๆเข้ามาด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณต้องพิสูจน์ตัวคุณอย่างแท้จริงแล้วคุณต้องคิด ใจกว้าง ตั้งใจและก็ใจใหญ่นิดนึงในการอดทนอดกลั้นนะครับอดทนอดกลั้นและก็เสียสละเยอะหน่อยเดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จในช่วงของกลางสัปดาห์หน้านะครับเหนื่อยแต่คุ้มค่าเหนื่อย ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับวิธีเสริมดวงให้ไปหาวัดที่เป็นลักษณะศาลไม้หรืออะไรที่เกี่ยวกับไม้หรือ เออเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเกี่ยวกับศาลไม้ต่างๆนะฮะหรือไม่เป็นวัดป่าก็ได้นะครับหรือไม่ก็เป็นเอ่อ ต้นตะเคียนทองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความเชื่อนะครับลองลองลองไปหาดูนะครับไปหาวัดที่มีต้นตะเคียนทองแล้วเราไปขอคุณอาจจะดวงเปิดในทางที่ดีขึ้นหรือไปขอขมาที่เกี่ยวกับเรื่องของเป็นเกี่ยวกับศาลไม้ถ้าถ้าแถวบ้านคุณมีเป็นศาลไม้เนี่ยลองไปขอดูนะครับลองไปไหว้ดูไปสักการะดูเผื่อดวงคุณจะเปิดในทางที่ดีขึ้นนะครับในเรื่องของงานการจากเงียบเหงาจะกลายเป็นเยอะขึ้นนั่นเองนะครับกับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับโอเคแหละผมขอผ่านไปนะครับ ต่อมาผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วนะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้ว ผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าคุณจะได้สิ่งอะไรที่เป็นท้าทายในสิ่งที่คุณไม่ถนัดแต่ดันทำออกมาแล้วดีก็คือมันจะพลิกมุมอ่ะจากที่คุณ มองว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมเนี่ยทั้งที่เราเป็นนักบัญชี อยู่ๆเราต้องเป็นนักฝ่ายการตลาดอย่างเงี้ยนะครับก็คือ อยู่ๆเราอาจจะต้องไปทำงานที่ไม่ค่อยถนัดแต่เราออกมาดีขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราเป็นคนที่ตั้งใจอะไรแล้วทำได้ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับสิ่งที่ถูกต้องคือเขาเรียกว่าลองก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจตัวเองว่าตัวเองทำไม่ได้ต้องลองดูนะครับถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับเราลองทำดูก่อนนะครับคือพูดง่ายว่าเจ้านายคุณน่ะเขาจะลองดูซิว่าคุณทำได้ไหมถ้าคุณทำได้คุณมีสิทธิ์ได้เงินเดือนเพิ่มนะครับมีสิทธิ์ได้ อะไรที่ เขาเรียกว่าคุณจะได้ ในทิศทางที่ดีขึ้นน่ะคุณอาจจะได้เงินเดือนที่เยอะขึ้นนะครับคือเขาอยากจะลองคุณนะครับอาจจะต้องลองพิจารณาตัวเองหรือถ้าเกิดคนไหนทำธุรกิจส่วนตัวอยู่คุณต้องลองกล้าที่จะเปิดใจทำในสิ่งที่คุณ กลัว คุณต้องลองทำในสิ่งที่ตัวเองกลัวอยู่แต่ต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับสิ่งที่มันไม่ไม่เป็น ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ถูกต้องไม่อย่าทำนะครับเราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จนะครับเช่นนะครับ คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าเจอ คุณไม่กล้าเจอลูกค้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องพยายามหรือไม่ค่อยกล้าเจอกับลูกค้าที่ติเราเยอะๆเราต้องพยายามเสนอดีๆแง่คิดดีๆก็คือกล้าที่จะเปิดคุยกับ ลูกค้าที่เขาติชมเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับและเราต้องควรรับฟังอะไรอย่างเงี้ยและมันจะกลายเป็นจาก พลิกมุมว่าเออ จริงแล้วนะบางทีเนี่ยเราต้องยอมรับจุดข้อเสียของเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับแล้วคนที่เกิดวันศุกร์จะประสบความสำเร็จนะครับก็ขอให้คุณ กล้าที่จะ ทำในสิ่งที่กลัวและคุณจะประสบความสำเร็จแต่ต้องวงเล็บว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับให้ไปไหว้เทพกวนอูนะครับเทพที่ เขาเรียกแล้วก็เทพพระพรหมนะครับแล้วก็พระศิวะคือเทพที่ถืออาวุธอะและจะทำให้คุณประสบความสำเร็จจากอุปสรรคที่มันหนักๆจะทำให้คุณ เบาลงนะครับกับปัญหาที่มีและคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ โอเคแหละผมขอผ่านคนที่เกิดวันศุกร์ไปนะครับต่อมานะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์แล้วนะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับ วันเสาร์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าจะเป็นลักษณะเหมือนทุกขลาภถ้าเกิดคนไหนมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหรือเพิ่งได้เงินเข้ามาจะก็ คือพูดง่ายว่าคุณกำลังจะได้เงินเข้ามาก้อนหนึ่งแต่เงินตรงเนี้ยคุณต้องเอาไปใช้หนี้ใช้จ่ายที่เกิดเอ่อที่เกิดเป็นหนี้เสียอยู่นั่นเองก็คือคุณจะมีข่าวดีผสมกับข่าวร้ายแต่ บวกลบคูณหารมาแล้วอ่ะคุณก็ยังมีเรื่องที่ดีอยู่นะครับแต่คุณอย่าต้องเน้นนะครับคุณอย่าไปรับเรื่อง เขาเรียกว่าไปเอาปัญหาผู้อื่นมาเก็บกุ้มในใจคุณแล้วเดี๋ยวคุณจะกลายเป็นเหมือนว่า ไม่ควรที่จะไปรับรู้เรื่องราวปัญหาคนอื่นไม่เช่นนั้นเราจะเป็นคนใจอ่อนและกลายเป็นช่วยเหลือเขานั่นเองก็คือเดี๋ยวเกิดคนไหนเข้ามาแบบว่าช่วยเหลือ ช่วยเหลือเขาหน่อยเพื่อนฝูงนะครับก็คือเราไปรับเรื่องปัญหาแล้วเรารู้สึกสงสารเขาเราก็เลยไปช่วยเหลือเขามันจะเลยกลายเป็นว่า ปัญหาที่เราเองอ่ะยังไม่ได้เคลียร์แต่เราต้องไปช่วยเหลือเพื่อนก่อนก็คือเป็นคนที่ มีน้ำใจอ่ะแต่ว่าน้ำใจตรงนี้มันจะกระทบถึงตัวเราเองในทีหลัง นะครับและอีกเรื่องนึงนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยช่วงเวลาสุดสัปดาห์เนี่ย ไม่ควรเดินทางไกลแต่ถ้าคิดจะเดินทางไกลจริงๆก็ต้องตรวจรถตรวจลาให้ดีๆนะครับแล้วจะดีที่สุดนะครับและรวมอีกอย่างหนึ่งผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยไม่ควรลงทุนอะไรที่เป็นก้อนโตๆนะครับถ้าเป็นไปได้เลี่ยงไปก่อนได้ก็จะดีนะครับไม่ควรลงทุนเงินก้อนโตนะฮะ แล้วจะดีไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันคุณจะเสียเงินไป เปล่าๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเพิ่งได้เงินก้อนโตมาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราเพิ่งได้เงินโชคลาภเข้ามาแต่ถ้าเป็นเงินเก็บเงินก้อนที่เราสะสมมาเนี่ยอย่าเพิ่งรีบลงทุนนะครับให้เราผ่านช่วงของ สุดสัปดาห์นี้จนถึงกลางสัปดาห์หน้าก่อนแล้วค่อยลงทุนทีหลังและจะดีไม่เช่นนั้นเงินมันจะสูญเปล่าไปเลยนะครับหรือไปรับปัญหาผู้อื่นมาแล้วเรากลายเป็นเหมือนเราต้องมารับภาระผู้อื่นอะไรทำนองเนี้ยนะครับรวมไปถึงการเดินทางไกลด้วยนะครับ ก็วิธีเสริมดวงนะครับให้ไป ทำบุญ นะครับตามมูลนิธิต่างๆนะครับมูลนิธิปอติ๊กตึงลูกกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยและจะดีหรือไม่ก็ไปศาลหลักเมืองนะครับ ก็พยายาม บริจาค ปัจจัยต่างๆหรือของที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับให้บริจาคตามมูลนิธิต่างๆก็ได้ถ้าเป็นของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับให้ไป บริจาคตามมูลนิธิต่างๆเช่นเสื้อผ้าเก่า รองเท้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยหรือกระเป๋าเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือของคนที่บ้านเราที่ไม่ได้ใช้แล้วให้ไปบริจาคกับมูลนิธิที่เขารับของเก่าและคุณจะดวงเปิดในทางที่ดีขึ้นนั่นเองกับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ก็ผมนะครับซินแสหลี่หมงก็พยากรณ์พบทุกประจำวันแล้วนะครับคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นนะครับก็พิมพ์มาว่าคุณเกิดประจำวันอะไร แล้วข้อความที่สองก็พิมพ์คำว่าขอบคุณคุณก็มารับเลขเด็ดที่ inbox นะครับต้องไปทักที่ inbox ผมนะครับคุณก็มารับเลขเด็ดจากผมได้นะครับแล้วคนไหนอยากจะดูดวงกับผมก็ add เบอร์ add ไลน์เข้ามาได้นะครับก็ก่อนที่จะจบ อ่า วิดีโอนี้นะครับหรือไลฟ์สดนี้นะครับก็ ขออวยพรนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอทุกท่านประสบความสำเร็จนั้นในชีวิตนะครับขอทุกท่านดวงดีดวงเฮงกันทุกท่านเลยนะครับคิดดีทำดีย่อมได้ดีเสมอนะครับครับสวัสดีครับ